เดี๋ยวเขาจะมีอภิปราย มันคือการซักฟอกเลยเธอ ของพรรคก้าวไกล แล้วก็ทีมร่วมฝ่ายค้านต่างๆ แน่นอน เรื่องแรกที่จะอภิปรายก็คือเรื่องพ่อใหญ่นะ อันนี้คือการเก็งข้อสอบ เรื่องพ่อใหญ่ต้องมา เรื่องค่าไฟค่าน้ำมันต้องมาอยู่แล้ว เพราะอะไรรู้ไหม เขาจะอภิปรายอยู่ แต่กองทุนน้ำมันแตกแล้วเธอ ทนพิษบาดแผลไม่ไหว เป็นหนี้จะแสนล้านแล้วก็เลยต้องปล่อยให้ดีเซล ซึ่งน้ำมันดีเซลเนี่ยมันเป็นน้ำมันเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นราคาของอะไรมันก็จะอาจจะต้องขยับนิดนึง เพราะต้นทุนค่าขนส่งมันสูง ทีนี้ก็จะต้องอภิปราย ราคาหมูเอ่ยอะไรเอ่ย ก็ต้องมีนะ เออ แต่อันหนึ่งต้องมีแน่นอน ก็คือว่าเรื่องของท่านเพิ่มพูน คือเงียบมากในสภาเหมือนกัน จนคนเขาก็อบริจี้ก้าวไกลว่าตามจริงหรือเปล่า หรือยังไงกับเคสคุณเพิ่มพูน แต่เราคิดว่าน่าจะเอามาอภิปรายเป็นช็อตนี้แหละ ช็อตใหญ่ ซึ่งนายกก็ไม่มีคำตอบเหมือนกัน เพราะว่าอันนี้มันนาน นานคืออะไร คือเคสของคุณเพิ่มพูนก็คือคดีของคุณบอส ซึ่งแต่ละคนเนี่ยเขาโดนฟ้องบางนู่นนี่นั่น ซึ่งคุณเพิ่มพูนเนี่ยโดนแต่โดนน้อย ก็คือเป็นลักษณะของการโทษทางวินัย ซึ่งก็ส่งให้กับคนที่ดูแลคุณเพิ่มพูนนั่นก็คือนายกรัฐมนตรี ในฐานะที่กำกับดูแล ทั้งสตช.แล้วก็ในฐานะของที่คุณเพิ่มพูนเป็นรัฐมนตรี และคุณเศรษฐาเป็นนายก ก็คือจะต้องมีการลงโทษทางวินัย ซึ่งผ่านไปชาติหนึ่งแล้ว จนกระทั่งงบประมาณออกแล้วอะไรแล้ว ก็คือจะครบปี ก็คือเงียบกริบเป็นเป่าสาก นี่ก็คือวัดใจก้าวไกล ว่าจะพูดเรื่องนี้ไหม แต่หลายคนเขาเก่งเลยว่าต้องโดนแล้ว คุณเพิ่มพูนในรอบนี้ อภิปรายแฉกันไปเลยว่าทำไมนายกไม่ทำ จะมีการแจ้งว่านายกละเว้นปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า โดยมิชอบหรือเปล่า เพราะว่าปปช.ส่งหนังสือมาแล้ว แต่ไม่ทำอะไร ยังไงกัน เออ